ผู้หญิงนะครับ10 ปีหญิงนี้จะมีอยู่2พวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่1หรือพวกที่2ครับเอาเวลาดีที่สุด รับเหรียญรางวัลนะครับเอาเวลาดีที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่106วิ่ง 60 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน10 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศพวกที่1ช่องที่1ประธานพรใจคำเมือง1ช่องที่2นิชาภากองคำบ้านโฮง ช่องที่3กิติยาพรทองชาติแม่ทา ช่องที่4ชิดชนกกันทมูลป่าซางและช่องที่5วินภารัตน์หมูวินทุ่งหัวช้าง60 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน10 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศพวกที่2พวกสุดท้าย นักกรีฑาประกอบไปด้วยช่องที่1เด็กหญิงณรีการคำปุ เมือง2ช่องที่2เด็กหญิง อมรดาสุวรรณบ้านทิช่องที่3เด็กหญิงอาภัพษาศรีบุญ ลี2และช่องที่4พิชาพรสุเรียมาเวียงหนองร่องนักกีฬาพร้อม เข้า ที่ ระวัง ครับเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับที่1ที่2ที่3นะครับ แต่ตอนนี้ ผู้หญิงนะครับ10 ปีหญิงนี้จะมีอยู่2พวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่1หรือพวกที่2ครับเอาเวลาดีที่สุด รับเหรียญรางวัลนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเหรียญเงินและเหรียญทองแดงตามลำดับนะครับเอาเวลาดีที่สุดนะครับ
วินมาเชียร์พี่วิ่งนะครับ
เส้นชัยถ้าพร้อมแล้วยกธงขาวชูธงขาวได้นะครับ ยกธงขาวคือกรรมการแพ้ชูธงขาวนะครับถ้าพร้อมแล้ว ถ้าไม่พร้อมก็ธงเหลืองไว้ก่อนอย่าลืมนะครับท่านผู้ฝึกสอนทุกท่านนะครับในวันที่ 15-16 สิงหาคมนะครับจะมีการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์จังหวัดลำพูนนะครับจัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลำพูนนะครับได้มอบงบประมาณให้มาแข่งขันเพื่อเป็นหานักกีฬาเข้าสู่ตัวแทนของจังหวัดลำพูนนะครับแข่งขันกีฬาแห่งชาติต่อไปนะครับในวันที่ 15-16 ครับเดี๋ยวผมจะลงในทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องของการสมัครรับสมัคร รายการแข่งขันมีตั้งแต่ 60 เมตร 80 เมตร 100 เมตร 200 เมตร 400 เมตร 4 คูณ 100 และ 4 คูณ 400 เมตรนะครับ เป็น sprinter ทั้งหมดนะครับ ในงานนี้ก็จะมีระยะ 800 นะครับ 800 1,500 อยู่ด้วยนะครับในงานนี้ แล้วก็อีกงานหนึ่งครับการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีประเภทลานอยู่ด้วยครับ ซึ่ง 2-3 ปีนี้การท่องเที่ยวยังเงียบๆนะครับ ไม่ได้ส่งให้จัดการแข่งขันประเภทลานเราก็เลยยังไม่ได้จัดการแข่งขันนะครับ ต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่ 106 วิ่ง 60 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศคู่ที่ 1 ช่องที่ 1 ประธานพรใจคำเมืองหนึ่ง ช่องที่ 2 นิชาภากองคำบ้านโฮง ช่องที่ 3 กิติยาพรทองชาติแม่ทา ช่องที่ 4 ชิดชนกกันทมูลป่าซาง และช่องที่ 5 วินภารัตน์ หมูวินทุ่งหัวช้าง รายงานตัวนะครับเขียนชื่อให้อ่านออกด้วยนะครับรายงานตัว นักกีฬาพร้อม เข้า ที่ 60 เมตรชิงชนะเลิศ 10 ปีหญิงพวกที่ 1ระวัง เอาละครับ 60 เมตร ไม่แน่นะครับ เส้นชัยเรามีวิดีโอจับไว้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อ เอาละครับ 60 เมตร ที่ 106 วิ่ง 60 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศพวกที่ 2 พวกสุดท้าย นักกรีฑาประกอบไปด้วยช่องที่ 1 เด็กหญิงณรีการคำปุ เมือง 2 ช่องที่ 2 เด็กหญิง อมรดาสุวรรณบ้านทิ ช่องที่ 3 เด็กหญิง โอ้อ่านไม่ออกเลย พันวาเหรอ พันวษาศรีบุญ ลี 2และช่องที่ 4 พิชาพรสุเรียมาเวียงหนองร่อง <laughs> จัดการแข่งขันนะไม่เหนื่อยเหนื่อยแล้วอ่านชื่อไม่ออก นักกีฬาพร้อมเข้าที่ ระวัง ไปเลยครับ60 เมตร รอบชิงชนะเลิศนะครับ เอาเวลาเป็นหลักนะครับเอาเวลาเป็นหลักนะครับเอาเวลา เอาไม่เอาที่1 2 3นะถ้ามี2พวกนะครับ3พวกแล้วแต่ ไปเลยครับ60 เมตร รอบชิงชนะเลิศนะครับ
เอาเวลาเป็นหลักนะครับเอาเวลาเป็นหลักนะครับ เอาเวลา